สวัสดีค่ะ from Mysti Channel เมืองมิสติกรัฐคอนเนคติคัตสหรัฐอเมริกานะคะวันนี้เราพามาชมบรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ หลังจากหิมะตกเรียบร้อยแล้วเราก็นี่นะคะ มาทำความสะอาดกันเสร็จเรียบร้อย วันนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ อยู่ที่เก้าฟาเรนไฮต์นะคะ ลบแปดลบสิบองศาเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้อยู่หลังบ้านเรา อยู่สวนหลังบ้านนะคะ ความสูงของหิมะนะคะ หลังจากที่เราโกยไถเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่จะพามาชมอะไรเอ่ย Hello we found igloo house by Misty Jade. Say hello.
Hiya!
Oh, Daddy plowed the snow, make a big pile. No, Misty, don't throw the snow on mommy. Go on my neck. No. Mommy said no. It's cold. นี่นะคะบรรยากาศหลังบ้านเรา นี่นะคะหลังบ้านเรา นี่เพื่อนบ้านนะคะสวนหลังบ้านเราเอง ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวพาออกไปดูทางข้างนอกกัน นี่ค่ะ อุ้ยหนาวมากเลย Missy, I wanna show how to sled down the igloo house. Missy, be careful. Igloo house has had a holes in there.
I know, it's like,
Yep, if you go inside, it might be crap.
see, it's where this slide used to be.
You wanna do it? Ready, steady, go! I think you should make the bigger ways to go.
What?
Put more snow and then you can go farther. Misty and her little igloo house. <laughs> Is that enough for you, the holes? I should, you think it enough, big enough?
Oil please. Oil please.
เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ คืนนี้อากาศก็จะลดลงอีกแล้วค่ะ พวกหิมะที่ละลายก็จะเกิดกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ทางเมืองก็จะ มี รถ
Are, are you showing your video?
ยับทางเมืองก็จะมีรถออกมาใช้เกลือโรยถนนนะคะ เพื่อไม่ให้มันลื่น เพราะว่ามันจะกลายเป็นน้ำแข็ง ทีนี้อุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นเยอะค่ะ อุ้ย หนาวมากเลย
Come over here.
Wait, Mommy gonna go show outside after we clean up the snow. นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ หนาวมาก ขณะนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ หิมะตกไปเรียบร้อยแล้ว พระอาทิตย์กำลังเริ่มจะตกนะคะ นี่นะคะ สภาพหิมะ ความหนา นะคะเพื่อนบ้านก็ออกมาทำความสะอาดกันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่บริเวณรอบหมู่บ้านเรานะคะ ส่วนทางเดินนี่เราก็โกยหิมะตั้งแต่ตอนเช้าแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นกฎของหมู่บ้านนะคะ กฎของเมือง หลังจากหิมะตกเสร็จแล้วเราต้องทำความสะอาดทางเท้า ที่อยู่หน้าบ้านเรามันเป็นความรับผิดชอบของเราค่ะ นะคะพระอาทิตย์กำลังตกสวยเลยค่ะ ที่มองไปไกลๆพ้นชายต้นไม้นั่นก็คือทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นแถวนี้อากาศจะเย็นมากเป็นพิเศษ รถสามีเราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราต้องใช้รถ โฟร์วีล นะคะ กระบะคันนี้เป็น โฟร์วีล เพราะถนนลื่น ขอโทษค่ะ เย็นมากเลย บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านนะคะ ที่ถนน รถโกยหิมะมาโกยแล้วเขาใช้เกลือโรยค่ะ มันเลยละลาย นี่นะคะเพื่อนบ้านทั้งเมืองเต็มไปด้วยหิมะนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ เย็นมากเลย อุ้ยนิ้วเริ่มแข็งแล้วค่ะ นี่นะคะ กองพะเนินเทินทึก ฮ่า Misty, what you wanna do, hun? นี่นะคะ ถ้ามองขึ้นไปข้างบนจะเห็นควันนะคะ เราจุดเตาผิงที่บ้านที่ไหนบ้าน ตัวนี้เป็นจุดที่ดับเพลิงนะคะ ที่เขาจะมาสอดสายดับเพลิง เราต้องทำความสะอาดบริเวณรอบๆ แล้วก็ใช้ <coughs> สติ๊กอะไรก็ได้ค่ะ ให้สังเกตเห็นได้ชัด เพื่อมีไฟไหม้อะไรเขาจะได้มาต่อสายยางสายดับเพลิงตรงนี้ตรงนี้ที่บ้านเรานะคะ
Oh, look at, oh, look, I'm sitting on top of
Wow, look at Misty. Is that so high? You can slide down from there, honey. I think that's a good spot.
There's literally pine. I'm sitting on pine.
Yes, put the slide. You can slide, uh, sledding. Show me. Ready? Sit in there. Oh, my hands get freezing. Ready? Oh, my hands so cold, honey. Quick. Whoa! Nice. Swan? Ooh, Misty, mommy hands so cold, honey. Tomorrow, all of this snow, when it melts, it's gonna turn to ice. I think that they should put salt in.
Powder sugar. Wow!
Whoa. <laughs> Do it again. Make a big one. Whoa. <laughs>
Here's a big one that you want.
It get thick, huh?
Yep, it's thick.
อุ้ย not on mommy. ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆนะคะ จากหิมะตกเมื่อคืนนะคะ ยังไงขอสวัสดีจาก Mysti Channel นะคะ เมืองมิสติกรัฐคอนเนคติคัตสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก อุ้ย that the big one. I want to get that one. Not in the sidewalk, honey. Daddy already clean sidewalk. อุ้ย not in the sidewalk. That's so thick, huh? On this, Misty, Mommy say not on the sidewalk, honey, because tomorrow gonna turn to ice. You can throw on the pile.
Thick snow.
It's very thick.